แล้วยังไงคุณโอถึงหันมาเลี้ยงควายเผือกอะคะเริ่มมาสนใจควายเผือกมา
ก็ ตัวนี้เป็นควายเผือกที่ เป็นเชื้อสายดีครับเป็นควายอุทัยเหล่าอุทัยเป็นลูกเจ้าแสนอุทัยครับ
อื
แล้วก็เป็นควายเผือกที่ลักษณะเด่นก็คือมีโครงสร้างที่ใหญ่มาก
ม อืม
ครับ
ใหญ่จริงๆ
แล้วก็เคยเห็นลูกเขาอะครับก็คือชอบตอนแบบที่เขาจ่ายลูกด้วยครับ
ควายเผือกนี่คุณโอได้มาจากที่ไหนอะคะคุณโอ
อันนี้ก็นำเข้ามาจากเสียแคทครับควายงามเมืองชัยชนก
เสียแคท อ๋อที่อุทัยธานีนะคะ
ใช่ครับ
ตอนอันนี้คุณโอได้มานานหรือยังคะตัวนี้
อันนี้นำเข้ามาประมาณสัก4 เดือนครับ
4 เดือน้
โอ
นำเข้าจากของคุณแคทมาสู่ฟาร์มชัยยันฟาร์ม4 เดือนตัวนี้ค่าตัวแพงไหมคะคุณโอ
1,700,000 บาทครับ
1,700,000 ป๊าดเดี๋ยวนี้แม่พันธุ์นี่คือแบบราคานี้เลยนะคะเนี่ยคืออันนี้คือเขาท้องอยู่ไหมคะเนี่ยหรือว่า
อันนี้เพิ่งผสมทองใบไปครับ
อ๋อ
รอผ่านรอบอยู่
ผสมไปนานยังนะคะคุณโอ
เพิ่งผสมไปไม่กี่วันนี่ครับ
อ๋อก็รอลุ้นสิคะว่าเขาจะผ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อว่าจะติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วยังไงคุณโอถึงหันมาเลี้ยงควายเผือกอะคะเริ่มมาสนใจควายเผือกมา
ก็ตัวนี้เป็นควายเผือกที่ เป็นเชื้อสายดีครับเป็นควายอุทัยเหล่าอุทัยเป็นลูกเจ้าแสนอุทัยครับ
อื
โอ
แล้วก็
ม้
เป็นควายเผือกที่ลักษณะเด่นก็คือมีโครงสร้างที่ใหญ่มาก
อืม
ครับ
ใหญ่จริงๆ
แล้วก็เคยเห็นลูกเขาอะครับก็คือชอบตอนแบบที่เขาจ่ายลูกด้วยครับ
แสดงว่าตัวนี้เขาก็จ่ายลูกออกมาดีสิคะ
ใช่
ดูเขานิ่งมากเลยนะคะอันนี้สูงประมาณ 150ได้ไหม
ตัวนี้เขาเคยแก่ลูกแล้วเหรอครับ
150
150
ได้
50ถ้วนเลยเหรอคะหรือว่า
ครับประมาณ50
คุณโอนี่ในข้อกของเราส่วนมากจะเป็นควายดำอะไรเงี้ยแล้วมาเลี้ยงควายเผือกอย่างเงี้ยคือเราชอบหรือว่าเราอยากจะพัฒนาของเราไปเรื่อยๆข้อ
ก็อยากพัฒนาไปคู่กันด้วยครับ
อ๋อทั้งควายเผือกควายดำอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้คือลักษณะของเขาก็ได้ตามองค์ประกอบเลยใช่ไหมคะคุณหลังเหลืองนี่
ใช่ครับ
ตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นควายที่มีโครงสร้างค่อนข้างใหญ่
แล้วเคยได้ยินคนบางคนว่ากว่าจะได้ควายแต่ละตัวเงี้ยจะต้องหมั่นเจียวไร้เทียวขื่ออะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
นานมากครับ
นานมากกว่าเขาจะยอม
ตัวนี้ก็น่าจะ 2-3 ปีได้ครับ
อ๋อ ถึงคุณแค่จะใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้แสดงว่าใช้เวลาในการจีบควายนี่ก็นานเหมือนกันนะ
ใช่ครับ นาน
คือแบบว่าจีบควายตัวนี้มาอันนี้ชื่ออะไรอะคะคุณโอ
อันนี้เป็นชื่อแม่น้ำเพชรครับ
อ๋อน้ำเพชรนะคะเป็นควายเหล่าพื้นบ้านของอุทัยธานีเลย
ใช่ครับเป็นลูกอุทัยเลยครับเป็นลูกเจ้าแสนอุทัยครับ
อ๋อ
โอ้
ก็คือเหมือนควายแบบว่าควายพื้นบ้านของอุทัยธานี
ของดี
ใช่
ดูท้องดูอะไรท้องเขาก็อ่างเนาะ
ใช่ครับ
ท้องอ่างท้องอะไรอย่างเงี้ยแบบหลังแบบเต๋อเป็นหลังแบบไหนคะหลังแบบนี้
หลังตรงไง
หลังตรงดูพี่เต๋อเดินนะเห็นไหม โอ้แต่เขาเผือกชมพูมากเลยอ่ะเขาบอกดูลักษณะควายเผือกต้องเผือกแท้เราต้องดูยังไงบ้างคะคุณโอ
ให้เป็นเผือกที่แบบไม่ค่อยมีตกกะครับแต่ว่าถ้าเกิดเผือกแล้วเดี๋ยวพอมันมีอายุมันก็ส่วนมากมันก็จะมีกะ
กะอย่างนี้
อันนี้คือเขาก็อายุประมาณกี่ปีแล้วคะตัวนี้น่าจะ
ตัวนี้น่าจะประมาณสัก6-7 ปีครับ
อันนี้เขาก็เริ่มมีกะหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
มีกะ
มีกะ แต่ดูเล็บเท้าเขาดูตรงนี้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นชมพูเป็นเผือก
จับตรงนี้จับได้ปะ
โอ้ยพี่เต๋อนี่โอ้ยแววตาเขานิ่มมากเลยอะนิ่มเลย
เฮ้ยแม่ตรงนี้โคตรนิ่งอ่ะ
ควายนิสัยดีครับเชื่อง
พี่เต๋อ เขาบอกว่าการซื้อควายนี่คือเราต้องแบบว่าดูว่าเขาจะเข้ากับเราได้ด้วยใช่ไหมคะว่าเขาจะดุไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอันนี้คือเราได้มาใหม่ๆนี่คือเขามีการหงุดหงิดอะไรบ้างไหม
ใช่ ไม่อะ
คือเขาสามารถอยู่กับฝูงเราได้เลยเพราะว่าเพิ่งมา4
ได้
เดือนนี้คือเขาปรับตัวได้เร็วมากเลยเหรอคะ
ได้
โอ้โหเหมือนคนเลยอะถ้างั้น <laughs> ปรับตัวได้เร็วมากเลยไม่แล้วตัวอื่นก็ไม่มีการแว้งกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับส่วนมากจะเข้ากันได้หมดครับ
โอ้โหแปลกมากเลยเพราะว่าจากที่แม่ไปคุณแม่ไปบางที่เงี้ยคือนำควายมาเข้าฝูงแต่ละตัวแต่ละครั้งเนี่ยคือเขาจะมีการแบบคอมเมนต์กันอะคือจะแบบแว้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ขวิดกัน
ครับอันนี้เข้ากันได้
โอ้โหใช่เพราะว่าเมื่อกี้คุณแม่ผ่านมาเห็นปล่อยตามธรรมชาติเขาอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยไม่มีการแบบ ไล่ขวิดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูสิเต๋อ หน้าตาสวยใช่ไหมตรงนี้เราตัดเขาหรือว่ายังไง
ไม่ครับเป็นธรรมชาติเลยครับ
อ๋อธรรมชาติของเขาเลยเหรอคะ
ครับ
ทีแรกพี่คิดว่าตัดเขา <laughs> เขาบอกว่าเขาต้องดูเขาตรงปลายด้วยเป็นเผือกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูเต้านมเขาเต๋อเรามาสังเกต
แม่จับเลยแม่เป็นผู้หญิงอ่ะเธอเป็นผู้ชาย
ไม่เป็นผู้หญิงอ๋อแต่ที่นี่ไม่ค่อยมีเหลือบเนาะ
เลี้ยงไม่เห็นเหลือบสักตัวเลย
เออที่เต๋อบอกไม่ค่อยเห็นเหลือบสักตัวหนึ่งเลยอ่ะ โห อย่างนี้เราผสมไปได้กี่วันแล้วอะคะคุณโอ
อันนี้ผสมไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อก็ต้องรออีก
ใช่ครับ
30 กว่าวันเลยเด้
รออีก2 อาทิตย์นะครับ
2 อาทิตย์อีก
21 วัน
21 วัน อย่างนี้เราก็รอลุ้นเท่าทองใบทายาทเจ้าทองใบอีกหนึ่งตัว
ใช่ครับ
มีโอกาสมันจะได้ทั้งเผือกทั้งดำไหมคะคุณโอ๋อย่างนี้
ใช่ครับก็บางทีก็มีเผือกบางทีก็มีดำ ก็แล้วแต่
อันนี้อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยไฟ
มีไฟ
โอ้มีไฟด้วยอ่ะ ค่าตัวไม่ธรรมดาเลยนะคะแพงกว่าพี่เต๋ออีกอ่ะ
อ้าว
<laughs> แพงกว่าพี่เต๋ออีกอ่ะดูสิเห็นไหมดูดิเขานิ่งมากเลยอ่ะ ดูเขาดูอะไรเขาแล้วดูตาเขานะคะตาเขาบอกว่าการที่จะแบบว่าลักษณะควายเผือกที่ดีต้องดูยังไงบ้างนะคะคุณโอ
ของผมก็แค่เน้นแบบ มีโครงสร้างดี
อืม
พัฒนาโครงสร้างสูงใหญ่
อืมแสดงว่าที่คุณโอเน้นๆทุกตัวนี่คือแบบว่าจะต้องหนึ่งโครงสร้าง
ใช่
การจ่ายลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะคือแบบลักษณะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยสนใจแล้วอะไรเงี้ยคือเราจะเน้นการจ่ายลูกกับโครงสร้างว่าจ่ายลูกดีไหมโครงสร้างดีไหมมาปรับใช้กับข้อของเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะดูพี่เต๋อดูเอ๊ะมีกระดิ่งทุกตัวเลย
ครับ ใช่ครับก็คือ ใช่ครับ ใช่ ใช่
กันยูกันยู
เหรอ นี่ธรรมชาติอย่างนี้เวลาเขาก็เข้าคอกเองเหรอคะคุณโอ
ก็ ส่วนมากพอเข้ามามันก็เป็นมันก็จะจำข้อใครข้อมันหมดแล้ว
อืม
ก็เข้าข้อล็อกใครล็อกมัน
นะคะดูดิพี่เต๋อจุ๊บดิ จุ๊บเว้ย ชื่ออะไรนะ โอ้ย
แล้วกับแล้ว
เขาห่วงเขาไม่ให้จุ๊บอ่ะเป็นไงล่ะพี่เต๋อเป็นไงล่ะ
ได้ พี่กินพี่กิน
ผิดกินผิดกินผิดกินเห็นไหมน้ำเพชรน้ำเพชร
แม่ช่วยเองเลย แม่พี่กินอ่ะ
ไม่ให้เต๋อไปอยู่อย่าไปอยู่ใกล้เขาเขาสิน้ำเพชรพี่เต๋อจะหอมไม่ให้หอมเหรอขอจุ๊บหน่อยดิ
เอาเขาชื่อน้ำเพชรเหรอ
ใช่ ชื่ออะไรนะคะเห็นไหม
น้ำเพชร
นึกว่าน้ำพลอย
น้ำเพชร เห็นไหมเขาให้แม่จุ๊บได้ด้วยเนี่ยเนาะโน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 เห็นไหม
ใช่เหรอแม่เมื่อกี้เขายังอ่านอยู่เลยนะ
เนาะขอจับหน่อยเนาะเขาจะให้แม่จุ๊บได้เลย
ทุกวันนานเลย
โอ้เขาเริ่มหงุดหงิดแล้ว เริ่มหงุดหงิดแล้ว แสดงว่าเขาก็ยังไม่ชินกลิ่นเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ชินกับโอ้ <laughs> แต่ขาเขาเป็นกีบเป็นนั่นเลยเนาะ ตัวนี้7 ปีรอลูกแสดงว่าที่อยู่กับคุณแคนมานี่คือเราได้เห็นลูกของเขาบ้างไหมคะคุณโอ
ใช่ครับ
อ๋อเราก็เลยคือเราเห็นลูกของเขาในข้อของฟาร์มของคุณแคทมาแล้วแล้วลูกของเขาดีอะไรอย่างเงี้ย
มี ใช่ อ่า
จ่ายลูกดีให้ลูกดีอะไรทุกอย่างเราถึงอยากได้มา
ใช่
โอ้โหแล้วเรามีการต่อกันบ้างไหมคะเนี่ย
ก็รอกันอยู่พักหนึ่งครับก็ขับ
<laughs>
คือจีบมานานแล้วครับตามมานานเหมือนกันนะ
2 ปีนะ
พี่ตามมานานเท่าไหร่พี่
2 ปีนะ
ปี
เป็นไงล่ะพี่เต๋อ ไม่ใช่ระยะเวลาใกล้ๆเลยนะเนี่ยกว่าจะได้ตัวนี้มา
ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อได้เลย
ใช่
ใช่ พูดอย่างนี้เราต้องการซื้อของเรานี่คือเราต้องดูแบบรังนมดูอะไรด้วยไหมคะเป็นองค์ประกอบอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ใช่ครับก็จะดูบางทีการส่งลูกด้วยฮะว่าลูกออกมาสมบูรณ์ไหมน้ำนม ให้ลูกดีไหมอะไรประมาณนี้
แต่ขาเขาใหญ่เนาะ
ครับ
ขาใหญ่มากเลยอ่ะเราก็รอลุ้นว่าเขาจะติดไหมติดเจ้าทองใบไหมทองนี้อะไรอย่างนี้ไง
ติดแน่นอน
ติดอ๋อแสดงว่าธรรมชาติดิ
ธรรมชาติเลยครับปล่อยผสมธรรมชาติเลยครับ
เหมือนเมื่อเช้าอะ
ใช่
เต๋อเห็นได้เหรอ
เห็น
เต๋อเมื่อเช้าเต๋อดู18 บวก <laughs> เต๋อเห็นด้วยนะคะดูเขาดู